สวัสดีครับ
ครับ
สุรศักดิ์
ครับ
ครูดามยิม
ครับ
ทำไมมาซ้อมเดชรัตน์แล้วล่ะพี่
ก็มาเก็บตัวซ้อมครับ
มาเก็บตัวซ้อมเดชรัตน์
ครับผม
ครั้งแรกเลยไหม
ครั้งแรกครับ
มาที่นี่ได้กี่วันแล้วครับ
ก็ประมาณอาทิตย์กว่าครับ
อาทิตย์กว่าๆชกวันไหนพี่ย้ำวันที่ให้ผมหน่อย
วันที่ 19 ครับ
19 เดือนพฤศจิกายนนี่แหละ
ครับผม
นะครับ ชกที่19ยังอยู่บุรีรัมย์นะ
บุรีรัมย์
เจอใครพี่
เพชรพัทยาครับ
เพชรพัทยาเพชรอาศิระ
ครับ ครับ
เขาเป็นมวยอะไรยังไง
ก็น่าจะเป็นมวยหมัดครับ
มวยหมัด
ครับผม
เคยเห็นเขาชกอยู่เมื่อก่อนชกแม็ก3 ยกมั่งแล้วก็ช่วงหลังก็เริ่มมาขยับที่เพชรยินดี
ครับ
เป็นไงพี่ดูว่า
ครับก็
น่ากลัวตรงไหนบ้าง
สนุก สนุกครับ
ก็มีหมัดเนาะ
ครับผม
เราก็มีหมัดเหมือนกันพื้นเลยพี่เป็นมวยอะไรตอนเด็กๆสมัยเริ่มชกใหม่ๆเลย
ก็มวยหมัดครับ
เป็นมวยหมัดโดยธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ ครับผม
เมื่อก่อน กระดูกภูธรที่ชกที่ไหน
ที่ใต้ครับที่
ที่ใต้
ครับก็
ส่วนใหญ่จังหวัดอะไรพี่ที่ใต้
จังหวัดตรังครับ
จังหวัดตรัง
ก็แถวแถวใต้แถวแถวแถวจังหวัดตรัง
ครับ กี่ร้อยไฟได้พี่กระดูกภูธร
ผมก็ได้อยู่ครับ
กี่ร้อยไฟได้
ก็ไม่ถึงร้อยครับ ก็ต่อย
เฉียดเกือบร้อยไหมเกือบร้อย
ครับเกือบร้อย
แล้วก็หลังจากนั้นก็มาอยู่ครูดาม
ครับผม
มาอยู่ครูดามนานไหม
ก็ประมาณปีกว่า
ปีกว่าๆก็ได้ชกบ้างไม่ได้ชกบ้างเพราะมีโควิด
ๆครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ กี่ไฟที่อยู่กับครูดามกี่ไฟ
ก็ ประมาณ 4-5 ไฟต์ครับ
4-5 ไฟ ตอนแรกที่มาอยู่กับแกเนี่ยมาแข่งก่อนใช่ไหม
ครับมาแข่ง
แล้วได้แชมป์ไหม
ได้แชมป์ครับ
ครูดามจัดแข่งมวยขึ้นมา
ครับผม
พอได้แชมป์ครูดามจัดที่พี่ชนะใคร
เออ
จำไม่ได้
จำไม่ได้ครับ 2 ไฟต์ครับ 2 ไฟต์
อ๋อชก2 ไฟก็ได้แชมป์เลย
ครับ ได้ 2 ไฟต์เลย
แล้วเมื่อก่อนอ๋อมันจัดแข่งขัน2 รอบ
ครับ
แล้วเมื่อก่อนพี่ซ้อมอยู่ไหนที่ใต้
ก็อยู่ที่บ้านแถวบ้านครับ
อ๋อไม่ใช่สังกัดค่ายไหน
ก็มีสังกัดอยู่ครับ
ค่ายอะไรพี่แถวบ้านค่ายตัวเองไหม
ค่ายตัวเองครับ
อ๋อชื่อค่ายอะไรพี่
ส.ทวีวัฒน์ครับ
สอทวีวัฒน์
ครับ
ที่ตรัง
ที่ตรังครับ
สอทวีวัฒน์
ครับ
ชื่อเหมือนตลาดแขกเลย เหมือนพี่ตลาดแขกรู้จักปะไม่รู้จัก
ก็ รู้จักอยู่ครับ
ตลาดแขก
แต่อยู่ไม่ใช่อยู่บ้านเดียวอยู่
อ๋อไม่อยู่บ้านเดียวกัน
ครับ
อ่ะก็ไฟนี้ซ้อมนี่ได้อาทิตย์กว่าๆก่อนเดินทางไปพิกัดชกเท่าไหร่พี่
ครับผม ครับ 127 ครับ
127ทำกิโล
ก็ประมาณ 3 โลกว่าๆ 4 โลครับ
3 โลสบาย
ครับ
ชกต่ำสุดได้พิกัดเท่าไหร่พี่
124 ครับ
124 ไฟนี้127
ครับ ครับผม
เฮ้ยเสียเปรียบนี่น้ำหนักใช่ป่ะพี่ แต่กระดูกเราแข็งกว่าป่ะ หรือว่าเขา
ก็ ไม่ทราบครับ น่าจะพี่เขาครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ปีอายุเท่าไหร่แล้วพี่ปีนี้
24 ครับ
24 ปีจากจังหวัดตรัง
ครับผม
อำเภออะไรพี่
อำเภอกันตังครับ
กันตังนะครับน้ำหนักปล่อยเท่าไหร่พี่
60 62 ครับ
ไอ สูงเท่าไหร่
165 ครับ
165เอาฝากแฟนมวยหน่อยวันที่19คือสนุกแน่คู่นี้
ครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ จะทำให้เต็มที่ครับ
ไฟที่แล้วแพ้ใครไว้
แพ้ปังปอนครับ
ไฟก่อนปังปอน
ครับ
แล้วไฟก่อนปังปอน
ไม่ใช่ ไฟต์ก่อนชนะแล้วก็มาแพ้ปังปอนครับ
ชนะใครมาพี่
อืม
จำไม่ได้
จำไม่ได้ครับ
ชนะเสร็จต้องแพ้ปังปอน
ปีละ ครับ
แล้วไฟต์นี้ก็มาเจอกับพลังเพชรเนาะพี่เนาะชื่ออะไรนะ
เพชร
เพชรอาศินะ
เพชร เพชร อะไร
เอาสักอย่าง
<clears throat> เพชร
อ่าเพชรพัทยา
เพชรพัทยาครับ ใช่ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ